ค่ะคอนเซ็ปต์ของที่นี่นะคะก็ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีนะคะที่ท่านเจ้าของมาเจอพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของเกาะนมสาวนะคะซึ่งมีประวัติช้านานมาตั้งแต่สมัยก่อนบริเวณแถวนี้ที่เชื่อกันว่าถ้ามาบนบานศาลกล่าวอะไรก็จะได้สิ่งนั้นนะคะและการแก้บนก็คือใช้เป็นชุดชั้นในฉะนั้นเมื่อเจ้าของท่านมาที่นี่ท่านก็เลยเลือกที่จะตั้งชื่อโรงแรมว่าบราเซีย การตกแต่งจริงๆนะคะคือการจับศิลปะที่เรามีอยู่นะคะมากกว่าเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นลักษณะที่เด่นชัดนะแต่ทุกอย่างคือ mix and match เข้ามากลมกลืนแล้วก็สอดคล้องกันมากที่สุดแล้วก็ลงตัวจนกลายกระทั่งมาเป็นบราเซีย นะพอเกิดคำว่าบราเซียขึ้นนะคะชื่อห้องแต่ละห้องของพักของเรานะคะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องนะคะซึ่งถามว่าไซส์ของโรงแรมค่อนข้างจะเล็กนะคะฉะนั้นลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบในศิลปะนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะของโรงแรมมากเกินไปนะคะ ค่ะในนามของบราเซียนะคะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะมา เที่ยวบริเวณ Pranburi แล้วก็สามร้อยยอดนะคะอย่างที่เราแจ้งไปว่า เราไม่ใช่โรงแรมนะคะแต่เราเป็นเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของ ท่านผู้ที่สนใจบราเซียนะคะก็มีความภูมิใจที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่ต้อนรับทุกท่านนะคะ